เอ้ยสาวสว่างลืมหมักแตงเลย จะลืมหมักแตงบ่
ไปเอาเลยเด้
เอาเพิ่นคือเอิ้นเอากี้
ฮัลโหลไปเอิด
เพิ่นนะเอาหมักแตงหมักแตงเบิ่ง เออโทษโทษ
กล่าวสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุทุกคนบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศ สาวสว่างก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสว่าง Channel โดยเนาะพี่น้องบรรยากาศอยู่กับสาวสว่างก็อยู่ข้างนอกพี่น้องเอ้ยอากาศอยู่ ข้างนอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พาบ่าวซิโยมาตลาดสบายดีเพื่อ
โดยสบายดีเด้อ
บ่าวซิโยเพิ่นยังบ่ทันได้สบายเด้อพี่น้องอาจจะมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อย
โดย
ก็คือ บ่ฮู้ว่า FC เพิ่นฮู้หรือบ่ก็คือมีอันมื้อก่อนเนาะ FC เพิ่นเม้นมาในช่องสาวสวนเพิ่นบอกว่าถ้าถูกหวย เดี๋ยวจะอัน ฝากเงินมาให้เพิ่นว่าเนาะให้ไปซื้ออัน ซื้อหยังได้ซื้อเฮ็ดแนวกินลง YouTube เพิ่นว่าแม่นบ่
โอ้
สาวสว่างก็จื้อบ่ได้มันอยากหลายคนอยู่เด้ แต่สาวสว่างก็อวยพร
แบบ จะบอก จะบอกเลขเพิ่นบ่
บ่เพิ่นซื้อของเพิ่นเองแต่ว่าเพิ่นว่าถ้าถูกหวยหั้นนะ
อ๋อ
ถ้าถูกหวยแล้วจะโอนให้สาวสว่างเพิ่นว่า สาวสว่างก็
อืม
ตอบกลับเพิ่นไปก็ขอให้เพิ่นถูกหวยหั้นแหละก็บ่คิดว่าเพิ่นสิถูกอีหลีหั้นนะ
อืม
อยากกันเป็นไหนดีเนาะต้น เนาะก็คือทาง พี่เพิ่นหรือว่าพ่อเพิ่นก็ถูกหวยอีหลีบาซิโย
โอ้
แล้วก็เพิ่นก็ได้โอนมาให้ตามที่เพิ่นได้บอกว่าจะโอนให้2,000เพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นก็บอกว่าให้โอนมาแล้วก็ไปซื้อ ทำอันซอยจุกินเพิ่นว่า
ซอยจุ
เคยกินบ่
ปลาบ่เคยแหล้ว
เพิ่นยังบ่เคย <laughs> ซอยจุแล้วก็เลือดเป็ด
อืม
ฝั่งไทยสิเอิ้นหยังบัดนี้
จักจ้ะก็เลือดแปลงคือกันเนี่ย
น่าจะประมาณนั้นเนาะ
แม่น
แต่เราก็บ่ค่อยรู้ ทางเพิ่นบอกให้เฮ็ดสองอย่างนี่แหละแต่ก็สิเลือกเฮ็ดอย่างเดียวว่าซั่นซะเนาะเพราะว่ามันก็อยากสุกๆดิบๆแล้วก็แบบ ย้านพยาธิแหน่แต่ก็บ่ได้ย้านดอกพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็อยากเหลือไว้ใช้แหน่หั้นแหละ <laughs> ความในใจก็ได้ตรงๆเนาะ
โดย
ก็คือเจ้าว่าเอาอันซอยจุหรือเลือดแปลงจ้ะวะ
จักข้อย ย้านซี้นบ่สด
สิบ่สดติ
แม่นเพราะว่าย้านเพิ่นมาขายตลาดไว้ซี้น่ะ ย้านซี้นแฮมคืนพ่อพี่น้องเอาไว้หลายมื้อแล้วมาขายต่ออีกนะ
แม่นเพราะว่ามันขายเบิดเนาะ
ถ้าซอยจุอีหลีต้องแบบไปซื้อตอนเช้าก็ได้เนาะตอนเช้า ตอนประมาณตี 4
โอ้
ไปซื้ออยู่บ่อนเพิ่นขาเลยหั้นนะ
อ๋อมีบ่บัดนี้
มี แล้วเราก็ไปเอาตอนเพิ่นขาเลยหั้นนะสิเอาตับเอาหยังเอาซี้นแบบเพราะว่ามันเพิ่นขาใหม่ๆเลยหั้นนะมันสด
แล้วก็สิแซ่บเนาะเอื้อนก็สิหวาน
แม่น ประมาณนั้นเนาะข้อยก็ยังบ่เคยกินจักเทื่อเลยซอยจุ <laughs> ยังบ่เคยกินจักเทื่อพ่อพี่น้องเอ้ย
ถ้าซั่นก็มื้อนี้ก็เฮ็ดเลือดแปลงเอาซะเนาะ
โดยเฮ็ดเลือดแปลงเอา
เดี๋ยวสิไปเบิ่งอัน เมนูที่แม่เพิ่นนั่น ของที่แม่เพิ่นบอกให้ซื้อ แม่เพิ่นบอกให้ซื้ออัน ซีนงัวเผาแต่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดตัวนั้นเนาะก็บ่ได้ซื้อไปเพิ่นบอกให้ซื้อ
โดย
อีปอมมีสงสัยเขียนผิด <laughs> อีปอมแก้วน้อยเอ็มร้อยนี่ บีปอมบ่
บีปลอมเนาะ
เออ แล้วก็ผักหอมรวม5,000ผักสลัด5,000หมักแตง10,000หมักเผ็ดฮาว10,000ถั่วดินหมักเผ็ดดิบมะนาว อันนี้สงสัยเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดเนาะ
อืม
เดี๋ยวซอยจุเดี๋ยวจะโทรถามเพิ่นเบิ่ง มึงใหม่ก่อนเนาะเพราะว่าซอยจุนี่มันเฮ็ดเสียเลือดแปลงเพราะว่าวัตถุดิบมันก็สิต่างกันถ้าสมมุติเราซื้อไปก็มันอาจจะไว้แต่ก็อาจจะบ่ได้ใช้เนาะว่าสิ
แม่น
จะได้เงิน เดี๋ยวโทรหาเพิ่นก่อน ฟัง
มักนาวเพิ่นก็มีแต่หมาก สุกๆเนาะ มีในบ่นี่ มักนาวยังอันบ่มีในอะ
บางหน้าแบบนึงมันเขียวมันใหญ่
โอ้
ตัวนี้10,000หมด10,000
10,000 2 4 6 7หน่วยเนาะ
ตัวนี้ขายได้แค่10,000อาจจะมี
แนวกินแนวอยู่ก็หลายขนาด
เจ๊กินมะกอกบ่ มะกอก
ก็บ่ตัวดิบ
เอ้านี่ก็ดีคือกัน ตัวนี้มันเสียดสีแซ่บกว่า
บ่
เขาได้ไหมเรามา รวยเป็นก้อนเงินก่อน เป็นก้อน ซื้อยังบัดนี้
แล้วก็
โอ้ไข่มดแดงกัน
ผักบัวผักหอม ผักถั่วมีบ่เนาะ หอมหยังนี่ว่าหมักมี่เนาะ
เอาบ่
ขนุนพี่น้องเอ้ย
ไปแน่เด้อ หอมหวาน หมดจะไม่กล้าเพิ่นนะ
แพงเท่าใด10,000อ๋อ
อัน200,000
มักมี่หนังบ่นี่ โอ้
ขนุนนัง
ภาษาไทยเอิ้นถนน
ขนุน
ถนนบ่
ขนุน
ขนน โอ้หมักถั่วเพิ่นยังมัดเดียวเนาะ
ขนุน
โอ้อยู่น่ะเบิ่งโอ้ผักหญ้าก็หลาย
ได้ชื่อหยังเกาะ
ผักบัวผักหอม เด้นี่
น่าจะ ได้ดีบ่
ผักบัวเฮือนเจ้ามีอยู่ได้เนาะ
เออ
เอาตัวจะปลูกไว้เนาะ
ตัวไหนกับแม่
บ่เอาผักตัวนั้น
ตัวนี้บ่
ผักเออ
ขายได้ก็ เอา5,000ตัวนี้ก็เอาลงเรือนข่อยเรียกใหญ่
เอาเลย
เลือดลายอยู่
มันยังบ่ ใหญ่ปานใด
ตัวนี้ขายได้แค่พัน
มีเด้อทางพี่เด้อ บ่มีพยาเนาะ
อันจากอันนี้บ่ชิโย
สองอันก็พอแล้ว
เอาอีกอันหนึ่ง เอาอีกอันหนึ่งมันเป็นซอง ลดให้5,000เด้อ
อ๋อตัวคือรุ่นให้
เฮ้ยลดหน่อยแฮะเนาะ
อันนี้5,000บ่
จะชอบมาบ่
ได้ถั่วดินบ่บัดนี้
ไอ้ถั่วดินหมักถั่ว
ถั่วก็ได้ถั่ว
กัดกินเด้ ไว้เช็ดเลือดแป้งเหรอ
อาหารนี้บ่เราเบิ่งก็เป็นยัง
ไปเลาะเบิ่งก่อน
เขาบ่อยาก ปกติเขาซื้อหน่อยเขาเลยหลายน้ำเกินไม่
เหนียวบ่ อ๋อ โดยเลาะเบิ่งก่อนนี่ก่อน
สลัดกระลำกาดขาวหอมบัวหอมบัวหอมป้อม
อันนี้อันนึงเท่าไหร่นี่
16,000 กีบแม่
ลืมใบขี้หูดแม่
เขาเออซื้อได้หักยางใบบัว ยังจะได้ถั่วดินนะคะยังบ่ได้
ไปเบิ่งอยู่หันมีบ่ เอาว่าไข่มดแดง
เอาเลย
อ้วนแหละ
เด้หอมเจียวครับ
แล้วก็ใส่บ่
เอา
ใส่ยังล่ะ
ใส่เลือดแปลงให้มันหอม มันจะบกข้าว
เคยกินแต่เนื้อก็บ่เคยเห็นใส่
สูตรใหม่เด้
อ๋อ ต้องมาหาบ่แม่ อันนี้10ลูก อันละ10 อันนี้10 15,000 พอบ่ได้สุดินนี่ พอบ่ลูก พอบ่อีกบ่
พอแล้วพอแล้ว
20,000เนาะ หาลูกเช้าเหรอเอาทอง20,000หนึ่ง บ่เรือบ่ ไม่ใช่ดอกเอาทงเดียวก็ได้ดอก เอาทงก็ได้เอาออกไปพัน20,000เออพัน5,000
อิหยังกันนี่ซีฟู้ดบ่
แม่นสิพูด
โอ้
เอาแต่อันนี้มาลูกบ่
อ๋อถามเบิ่งซื่อ
เจอซีฟู้ดแบบสำเร็จรูป
ๆบีปลอมบ่
อันนี้พี่ป้อมแม่น
เออ
เอาบ่ได้ใส่ดิเนาะ ไป
ไปมาทางพี่ มันเสียงเพลงทางไหนนะ
ได้ ทั้งหมดให้อยู่ทั้งพี่
ไปซื้ออิหยังก็ซื้อเบิดแล้วบ่
ซื้อไปแล้ว
มักทั่วได้เหรอ
เอาชัวร์เอาไปใช่ไป
มันมีเสียงเพลง
ไม่มีการนัดแนะกัน
อันนี้ถ่ายแบบ เอองามแท้นี่
สดๆเลย ขายที่พะกีบบ่ ไหนมาเที่ยว
สบายดีทั้งแม่ค้าเพิ่นเด้อ
แม่นสบายดีเด้อขายหมักแตงน้อย
<laughs> แม่นเพิ่นนะ <laughs> สบายดีเพิ่นตอบว่าแม่น <laughs> เออ ข่ากันเนาะ
หรือว่าเป็นธงบ่
ไก่หมักแตงแซ่บ
เอาไปทงเลยก็ได้
ธงจักพันนี่เนาะ
10,000 กีบแหละ
เป็นธงว่าเลือกเอาเอง
ลงมาคือกันนี่แหละของห้าก็หายกินนี่
คือกันบ่
แม่น
เลือกเองบ่
เอาไปทงแล้วเนาะมันจัง
คือกันแล้ว แซ่บหมดเลยนี่
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ เพราะสลัดซอยๆคนนี้มา2,000
พันเลยเนาะ
จักสิเอาไปกินกับหยัง
เอาไปพันกับคุณ
มันเมนูเฮามันบ่แม่นผัดข้าวปุ้น
ขอบใจเด้อ
เออ
หมดเลยตายของเจ้าฮะ
ผักหญ้าหลายดิเนาะสาวๆหมักหุ่งมะละกอหมักขาม
ของขาย
เอ้ยสาวสว่างลืมหมักแตงเลย จะลืมหมักแตงบ่
ไปเอาเลยเด้
เอาเพิ่นคือเอิ้นเอาจี้
ฮัลโหล ไปเอิด
เพิ่นเนี่ยเอาหมักแตงหมักแตงเบิ่ง เออโทษโทษ
ให้เอิด
ป่า ป่ากินแลบเลย
แต่บ่ฮู้จัก
ป่าอะไรกัน มีแต่วัตถุดิบก็หลายพ่อพี่น้องเพิ่นมาขาย
ตามสาวได้ได้เลย
บ่มีแต่อิหยังมาเกี้ยงบ่
5,000 ได้ไหมคะ
มัดได้บักถั่วจ้ะ <laughs>
แล้วอีกนายน้ำมันใช้มา มัด10,000
30,000 กีบพ่อ ทั่วให้
บ่ได้เหี่ยวว่าสาวสว่าง
แข็งอยู่เด้
แข็งอยู่
บ่ สองมัด15บ่ได้บ่
เออ เอา2 มัด 15
ขอถามเจ้าก้อนได้ก็จะได้พันเขาขายนะบ่ว่า ไอ้คนขายก็บ่บอกราคาเนาะ
เพิ่นขายมักทั่วแต่คนขายบ่อยู่บ่
คนขายไปอยู่
โอ้
บอกคนขายอยู่
มาขายของแต่คนขายบ่อยู่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> เออ ฮะข่อยถือซอยบ่
ตายกันแล้วบอกกันมัน
ได้ดอกไปขึ้นมารถแล้ว
ไปบาท
วัตถุดิบเฮาก็ครบแล้วเหลือแต่เป็ดเฮาซื้ออยู่บ้าน
แม่
มันมีคนมาบุ
หมักไม้หมักตอกกะลายพ่อพี่น้อง ใช้รถเจ้าอยู่ไส โอ้
ตอนนี้ก็มาฮอดรถแล้ว เป็นบนรถก็ไม่ได้มีอย่างพี่น้องเลย ใครขับบนรถเป็นกว้างได้ไหม กินมานี่
ขนมบ่ มาชิมมึงนี่ แฮกรหัสเด้
รุ่นเฮกเลย ดีได้
อืม
เบิ่งหน้าตาแล้วยังให้พี่น้องคนเห็นนำ
หวานหอมพ่อพี่น้อง
ดี ข้อดีของการบอลรถใหญ่ เรียบร้อย ครับ โอเคพี่น้องวัตถุดิบเฮาก็ยังแต่เป็ดเนาะแต่ว่าเป็ดเฮาจะไปซื้อเอาอยู่ในหมู่บ้านเฮาใช่กะถาไป พอกัน EP หน้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่า EP นี้นี่หลอดตลาดนี่ก็เบิด ฮอดบ่100กว่าเนาะ ฮอดบ่
100กว่า
ประมาณ100กว่าเนาะ คือว่าซื้อวัตถุดิบในตลาด แลงหรือว่าตลาดสดนี่เบิดไปหลายเนาะ
แม่น
เบิดน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย เบิดประมาณ100กว่าบาทเหลือแต่ซื้อเป็ดก็สิประมาณ400 500เนาะก็แล้วแต่น้ำหนักหรือว่าขนาดมันพี่น้องเอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยก็พาพี่น้องมาเบิ่งตลาดแลงก็ของซื้อของขายก็คือว่า หลายพอสมควร
หลายดอกบ่ได้มาแต่หึงนะบ่
ก็เพิ่มเติมแล้วค่อยมีสกาย
อืม
อ่ะโอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้ออ่ะมาฮอดมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย